ขอเดชะฝ่าละอองธุลีบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้าพลเรือเอกเรืองศักดิ์วางแก้วเสนาธิการทหารเรือปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการเดินทาง ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ออกเรือพระที่นั่งอังสนาเดินทางไปประตูน้ำ คลองลัดโพ อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการพระเจ้าค่ะขอรับได้เกล้าด้วยหม่อมขอเดชะ 3พร้อม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเรือพระที่นั่งอังสนา ออกจากท่าเทียบเรือ สมาคมศิษย์เก่าคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลโรงพยาบาลศิริราชแล้วนะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าข้างๆเรือพระที่นั่งอังสนานั้นก็จะมีข้อความที่ระบุว่าเป็นเรือที่ใช้พลังงานทดแทนไบโอดีเซล B100 นี่ก็เป็นอีกหนึ่งใน สายพระเนตรของพระองค์ท่านที่มีพระราชดำรัสให้ส่งเสริมเกี่ยวกับการใช้พลังงานทดแทนหรือว่าไบโอดีเซลมาหลายปีแล้วนะคะซึ่งกรมอู่ทหารเรือก็ได้ร่วมกับสถาบันวิจัยและเทคโนโลยีปตท.ศึกษาวิจัยและพัฒนาความเสถียรของน้ำมันไบโอดีเซล B100 ที่ใช้ปาล์มน้ำมันเป็นวัตถุดิบตามแนวพระราชดำริและเมื่อทดลองจนได้ผลเป็นที่พอใจ 3 ปี จากนั้นก็มีการใช้ไบโอดีเซล B100 มาโดยตลอดในกองทัพเรือนะคะก็จะขยายผลจากเรืออังสนาซึ่งเป็นเรือทดลองการใช้ขยายผลไปยังเรือปฏิบัติการตลอดจนเรือรบเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าในเรื่องของการพัฒนาเรื่องไบโอดีเซลมาใช้ในกองทัพเรือค่ะ ที่ผ่านมานั้นเรืออังสนาเคยออกเรือไปไกลที่สุดก็คือพระราชวังบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ และเคยไปถึงป้อมพระจุลจอมเกล้าที่จังหวัดสมุทรปราการด้วยภารกิจสำคัญที่ผ่านมาคือการใช้รับรองพระราชอาคันตุกะแขกบ้านแขกเมืองหรือสำหรับพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนินไปในสถานที่ต่างๆแต่วันนี้เรืออังสนาได้เป็นเรือพระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคเป็นครั้งแรกค่ะ ตลอดเส้นทางที่เรือพระที่นั่งแล่นผ่านก็มีประชาชนที่ทราบข่าวต่างมาเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ริมสองฟากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมทั้งเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญทรงพระเจริญดังก้องไปทั่วเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินในช่วงเย็นวันนี้ค่ะ เรือพระที่นั่งอังสนาจะถึงบริเวณปากคลองประตูระบายน้ำ วงดุริยางค์จะบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ที่นั่นมีทั้งนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และประชาชนมาเฝ้ารับเสด็จกันอย่างเนืองแน่นนะคะโดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลทรงคนองก็ได้จัดสถานที่ให้ประชาชนมาเฝ้ารับเสด็จอยู่ในบริเวณสวนสุขภาพลัดโพและเปิดให้เข้ามาตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่เสด็จพระราชดำเนินถึงบริเวณประตูระบายน้ำคลองลัดโพแล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจะกราบบังคมทูลรายงาน ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทอดพระเนตรวิดิทัศน์ความเป็นมาของโครงการบนเรือพระที่นั่งนะคะ จากนั้นพระองค์จะทรงวางพระหัตถ์บนแท่นที่ฉายภาพแผนที่เพื่อทรงเปิดประตูระบายน้ำคลองลัดโพสะพานภูมิพล 1และสะพานภูมิพล 2 จากนั้นจะทอดพระเนตรวิดีทัศน์เทคนิคพิเศษเล่าเรื่องประตูระบายน้ำคลองลัดโพโดยการแสดงไพโรเทคนิคบริเวณด้านหลังประตูระบายน้ำทอดพระเนตรเทคนิคพิเศษสะพานภูมิพล 1 ภูมิพล 2 โดยการแสดงไพโรเทคนิคที่จัดแสดงบนสะพานภูมิพลค่ะ สำหรับการแสดงไพโรเทคนิคนั้นก็เป็นเทคนิคการแสดงพลุชนิดที่ไม่มีเสียงดังนั่นเองค่ะ การแสดงเฉพาะพระพักตร์ครั้งนี้จะเป็นการนำเสนอแนวคิดประตูเชื่อมสุขสะพานเชื่อมใจเพราะพระบริบาลเป็นการนำเสนอความสุขและคุณภาพชีวิตของราษฎรที่ดีขึ้นจากพระปรีชาสามารถและสายพระเนตรอันยาวไกลของพระองค์ท่านที่มีพระราชดำริในการแก้ปัญหาเรื่องน้ำเรื่องการจราจรขนส่งตลอดจนเรื่องพลังงานและวิถีชีวิตของประชาชนค่ะขอเชิญรับฟังความหมายและความสำคัญของโครงการที่เกิดจากแนวพระราชดำรินี้จากอธิบดีกรมทางหลวงชนบทและอธิบดีกรมชลประทานซึ่งเป็นตัวแทนหน่วยงานหลักที่รับสนองพระราชดำริในการดำเนินโครงการค่ะ
ที่ยืนตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่พิพิธภัณฑ์ สะพานภูมิพล 1และสะพานภูมิพล 2ก็เป็นพื้นที่แสดงนิทรรศการ ในเรื่องโครงการพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ท่านประทานให้แล้วก็ได้มาแสดงในเรื่องราวของการก่อสร้างสะพาน ภูมิพล 1และก็สะพานภูมิพล 2ซึ่งจะประกอบด้วยโครงสร้างของสะพาน ประกอบด้วยเรื่องราว พื้นที่ในการก่อสร้างประกอบด้วยในลักษณะที่บอกโครงการในการก่อสร้างสะพาน จะบอกถึงในเรื่องที่พระองค์ท่านได้ดำริที่จะทำสะพานแห่งนี้ให้เป็นส่วนหนึ่งของ วงแหวนอุตสาหกรรมที่จะ แก้ปัญหาในเรื่องการจราจรขนส่งทั้งหมด แล้วก็ลดต้นทุนค่าขนส่งในการที่รถบรรทุกขนส่งไปในพื้นที่อุตสาหกรรมต่างๆนั่นก็คงเป็นส่วนที่หนึ่ง ในส่วนที่สองก็คงเป็นพื้นที่ที่แสดงถึง วิถีชีวิตของชุมชนชาวมอญในพื้นที่เขตพระประแดงแห่งนี้แต่เดิมก่อนที่จะสร้างสะพาน บริเวณนี้ก็เป็นพื้นที่ ที่คนพื้นเพที่อยู่เดิมก็คงเป็นคนชาวมอญพระประแดงเพราะฉะนั้นเมื่อเราเวนคืนที่ดินแห่งนี้มาทำการก่อสร้าง สะพานเราก็คงรำลึกถึง วิถีชีวิตของคนชาวมอญในพื้นที่แล้วก็ นำ เรื่องราวของเขาตั้งแต่ที่เขาเป็นชนท้องถิ่นในที่นี้มาแสดงว่าความเจริญรุ่งเรืองของชาวมอญเป็นอย่างไร
จากลำคลองสายเล็กๆที่มีความตื้นเขินกว้างเพียง 12 เมตร แต่ด้วยพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยราษฎรในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาซึ่งต้องประสบกับภาวะน้ำท่วมเป็นประจำ ทรงมีแนวพระราชดำริที่จะบริหารจัดการน้ำและระบายน้ำในเจ้าพระยาออกสู่อ่าวไทยให้เร็วที่สุดและสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามการขึ้นลงของระดับน้ำทะเล คลองลัดโพจึงมีการขุดและสร้างประตูระบายน้ำ4 บานเปิดปิดตามระดับน้ำทะเลที่เปลี่ยนไป ในหน้าน้ำประตูระบายน้ำแห่งนี้จะช่วยลดระดับน้ำได้ตั้งแต่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจนถึงอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
กระแสน้ำที่ผ่านคลองลัดโพออกไปแล้วตรงนั้นนะครับ มีกระแสแรงพอสมควรนะนี่ขณะที่เราระบายน้ำออกจากทุ่งเจ้าพระยาไปได้เป็นปริมาณมากพอสมควรแล้วนะครับ จังหวะที่เราปริมาณที่ ระบายสูงสุดเนี่ยนะครับ น้ำก็จะแรงกว่านี้เยอะนะครับ ความแรงของน้ำเนี่ยก็หมายความถึงว่าปริมาณที่มันระบายได้เนี่ยนะครับมีปริมาณมาก
นี่คนพระประแดงก็เลยไม่เจอน้ำท่วมด้วย
ครับบริเวณแถวบางกระเจ้าเนี่ยนะครับแถวตรงพนองเนี่ยเมื่อก่อนนี้จะน้ำท่วมนะครับ เมื่อมีประตูลัดโพเนี่ยลัดน้ำออกไปแล้วเนี่ยก็ทำให้บริเวณแถวตรงพนองเนี่ยนะครับน้ำไม่ท่วม
นอกจากนี้ยังมีพระราชกระแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้พลังงานเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และพระราชกระแสในวันนั้นก็จุดประกายจนเกิดโครงการศึกษาวิเคราะห์ศักยภาพของคลองลัดโพอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านไฟฟ้าพลังงานน้ำ โดยกรมชลประทานและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สามารถศึกษาวิจัยจนได้ต้นแบบกังหันพลังน้ำอาศัยพลังงานจากความเร็วของกระแสน้ำไหลขึ้น2แบบคือแบบหมุนตามและแบบหมุนขวางเชื่อมต่อเข้ากับเครื่องกำเนิดกระแสไฟฟ้าผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังน้ำได้สูงสุดถึง 5.74 กิโลวัตต์ต่อวัน ประตูระบายน้ำคลองลัดโพนอกจากจะไม่ทำให้น้ำในเจ้าพระยาเสียเวลามากกว่า 10 ชั่วโมงกว่าจะไหลลงสู่อ่าวไทยและเกิดน้ำท่วมขังในช่วงที่น้ำไหลผ่าน ยังเป็นการทำให้ทุกภาคส่วนหันมาให้ความสำคัญกับพื้นที่สีเขียวที่เหลือเพียงแห่งเดียวในกรุงเทพมหานครหรือที่เรียกกันว่ากระเพาะหมูมีเนื้อที่เกือบ 12,000 ไร่ในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการมีชาวบ้านอาศัยอยู่ 6 ตำบล ถ้าคนไทยคนไหนได้มีโอกาสมาที่บริเวณประตูระบายน้ำคลองลัดโพนะครับ นอกจากจะได้สัมผัสถึงพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านการบริหารจัดการน้ำและด้านพลังงานแล้วนะครับ ยังจะได้เห็นถึงพระปรีชาสามารถด้านระบบคมนาคมขนส่งด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามีระบบคมนาคมที่สำคัญสำหรับคนกรุงเทพแล้วก็สมุทรปราการซึ่งเป็นเมืองอุตสาหกรรมในการขนส่งสินค้านะครับ เรือขนส่งสินค้า โกดังและโรงงานอุตสาหกรรมที่มีอยู่เต็มริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ก็บอกได้ว่าบริเวณนี้เป็นย่านอุตสาหกรรมที่มีการขนส่งผ่านรถขนาดใหญ่ตลอดทั้งวัน แต่ถ้ารถบรรทุกเหล่านี้วิ่งบนถนนหลักผ่านตัวเมือง ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การจราจรติดขัดแน่นอน แต่วันนี้รถบรรทุกเหล่านั้นสามารถใช้เส้นทางที่เชื่อมต่อกันเป็นโครงข่ายวงแหวนลอยฟ้า ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยสะพานขึง คือสะพานภูมิพล 1 และภูมิพล 2 จากปากน้ำไปสู่ท่าเรือคลองเตยได้อย่างรวดเร็ว
สำหรับสถานที่ที่จะเสด็จพระราชดำเนินไป ก็คือบริเวณประตูระบายน้ำคลองลัดโพซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลทรงคนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ที่นี่เป็นพื้นที่ที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนานน่าสนใจค่ะ ตำบลทรงคนองอำเภอพระประแดงเป็นหนึ่งใน6ตำบลของอำเภอซึ่งเป็นเขตพื้นที่สีเขียวบริเวณเกาะบางกระเจ้าหรือว่าเรียกกันติดปากว่ากระเพาะหมูนะคะตั้งอยู่ที่คอคอดกระเพาะหมูซึ่งเป็นส่วนที่แคบที่สุดของอำเภอพระประแดงมีคลองลัดโพเชื่อมระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองด้านมีเนื้อที่ประมาณ 1.88 ตารางกิโลเมตรหรือว่า 1,175 ไร่อยู่ติดกับตำบลตลาดตำบลบางยอและตำบลบางกระสอบค่ะประชาชนในตำบลมีเชื้อสายรามันหรือมอญที่อพยพเข้ามาในประเทศไทยสมัยรัชกาลที่2เป็นเวลา 187 ปีมาแล้วและมาตั้งถิ่นฐานอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นกลุ่มๆค่ะเช่นมอญปทุมธานีมอญบางขุนเทียนมอญปากเกร็ดมอญพระประแดงเป็นต้น สำหรับตำบลทรงคนองนี้ปัจจุบันได้แก่หมู่ที่ 7 หมู่ที่ 8 และ 9 ซึ่งยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวรามันและคำว่าทรงคนองนั้นเป็นชื่อเมืองที่ชาวรามันตั้งขึ้นเพื่อระลึกถึงเมืองที่ตนเองจากมานั่นเองค่ะ นอกจากการ ได้รับการฟื้นฟูอนุรักษ์วิถีชีวิตของชาวรามันหรือมอญที่อพยพเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็สืบเชื้อสายกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ตลอดจนการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมต่างๆให้เป็นพื้นที่สีเขียวแล้วนะคะ ต้องเรียกได้ว่าบางกระเจ้านี้เป็นหนึ่งในป่าชุมชนกลางมหานครค่ะ กรมป่าไม้ได้รับมอบหมายจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม